นิทานเรื่องห่านกับไข่ทองคำ การครั้งหนึ่งในหมู่บ้าน เล็กๆที่ตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้ากว้างใหญ่มีชายแก่คนหนึ่งชื่อมานูเอลเขาเป็นชาวนาที่ยากจนและใช้ชีวิตเรียบง่าย ในกระท่อมหลังเล็กๆในสวนของเขาเขามีห่านตัวหนึ่งที่เลี้ยงไว้อย่างดีห่านตัวนี้ชื่อว่าหงทองซึ่งมานูเอลรักมันมากเพราะมันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา วันหนึ่งขณะที่มานูเอลกำลังให้ อาหารห่านเขาเห็นหงทองนั่งอยู่ ในรังของมันซึ่งดูเหมือนจะมีบาง อย่างแปลกๆเขาเข้าไปใกล้และพบว่า ในรังของหงทองมีไข่หนึ่งฟองที่ส่องแสงระยิบระยับเมื่อมานูเอลยก ไข่ขึ้นมาดูเขาต้องตกใจเมื่อพบว่าไข่นั้นเป็นไข่ทองคำ โอ้โหนี่มันไข่ทองคำมานูเอลตะโกนด้วยความดีใจ เขาจึงตัดสินใจเอาไข่ทองคำไปขายที่ตลาดและสามารถได้เงินมามากมายใช้ชีวิตอย่างสุขสบายเป็น ครั้งแรกในชีวิตจากนั้นทุกวันหงทองก็ออกไข่ทองคำให้เขาอย่างต่อเนื่องมานูเอลกลายเป็นคนร่ำรวยจาก ไข่ทองคำที่หงทองออกให้ แต่ความร่ำรวยทำให้มานูเอลเริ่มคิดมากขึ้นเขาเริ่มคิดว่าถ้าหงทองสามารถออกไข่ทองคำได้ทุกวันทำไม มันไม่สามารถออกไข่ทองคำทั้งหมด ในตัวเองได้ถ้าฉันฆ่ามันและเปิดท้องมันออกมาฉันจะได้ไข่ทองคำจำนวนมากในครั้งเดียว ด้วยความโลภมานูเอลตัดสินใจฆ่าหงทองเพื่อจะได้ไข่ทองคำทั้งหมด ในคราวเดียวโดยไม่ทันได้คิดถึงผล กระทบที่จะเกิดขึ้น มานูเอลจับหงทองขึ้นมาและเปิด ท้องมันออกแต่สิ่งที่เขาค้นพบคือไม่มีไข่ทองคำอยู่ในท้องของมันเลยหงทอง ก็ไม่สามารถให้ไข่ทองคำอีกต่อไป เพราะมันตายไปแล้ว มานูเอลรู้สึกเสียใจและผิดหวังมากเขาเสียหายทุกอย่างที่มีและรู้สึกผิดที่ทำตามความโลภโดยไม่คิดถึงสิ่งที่ดี ที่สุดสำหรับเขา มานูเอลรู้สึกเสียใจและผิดหวังมากเขาเสียหายทุกอย่างที่มีและรู้สึกผิดที่ทำตามความโลภโดยไม่คิดถึงสิ่งที่ดี ที่สุดสำหรับเขา จากนั้นมานูเอลใช้ชีวิตอย่างลำบาก อีกครั้งเขาเรียนรู้บทเรียนสำคัญในชีวิตว่าความโลภไม่เคยนำมาซึ่งความสุขแท้จริง และเขาตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตอย่างพอเพียงและไม่หวังพึ่งโชคชะตาอีกต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโลภอาจทำให้เราสูญเสียสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต โดยไม่ทันคิดถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้น การพอเพียง และความพอใจในสิ่งที่มีอยู่แล้วคือ หนทางที่จะนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง นิทานการ์ตูนคติสอนใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ